ดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวกับมือถืองบไม่เกิน 3,000 บาท ที่พีซื้อมาด้วยเงินของพีเองทุกบาท ทุกสตางค์ผมวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าหลังจากพี่ใช้งานเป็นไงบ้างกับมือถือทั้ง 3 ค่าย 3 แบรนด์นี้นะผม ตัวนี้เจ้าตัว Redmi Note 12 กับราคาพีซื้อมา 2,400 บาท ตอนนี้ของมันหมดแล้วนะครับ จริงๆ พี่ขออภัยด้วย แต่พี่จะนำตัวที่มันคุ้มใต้คลิปนี้เลยว่า เฮ้ย Note 13 หรือว่ารุ่นอื่นที่มันคุ้มราคาใน rate ราคาไม่เกิน 3,000 พี่จะนำผม ซึ่งพี่ซื้อมาช่วงพีแกะกล่องนะบางคนกดได้เยอะมากผมสำหรับเจ้าตัว Note 12 ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามที่แฟนเพจ Facebook ของ PrePlay ด้วยนะครับผมหรือว่า TikTok ได้ผม พี่จะอัปเดตโปรโมชั่นล่าสุดหรือว่า YouTube คำว่าตรงชุมชนจะมีโปรโมชั่นต่างๆครับผมอัปเดตบอกเลยว่า real time มากครับผมสำหรับที่ผมเป็นมือถือที่บอกเลยว่าเมื่อวานนั้นเติมของด้วยนะครับผมบอกว่าราคา 2,900 นะผมตัวนี้ แต่พี่ซื้อมาช่วงโค้ดประมาณสัก 2,500 ผมไม่เกินนี้ เจ้าตัว TCL 305G สเปคบอกเลยว่าจัดเต็มมาก จอ AMOLED รองรับคลื่น 5G ชิป Dimensity 700 บอกเลยว่าตัวนี้คือดีจริงครับ แรม4จิก ROM 12 ROM 64 ผมตัวนี้เนาะกล้องหลัง 50 ล้าน อันนี้เหมือนครับผม แรม4จิกกับ ROM 128จิกหน้าจอ AMOLED ครับ บอกเลยว่าสีสันคือหายห่วงผมตัวนี้ นี่ สีสันหน้าจอโคตรสวยครับ เจ้าตัว Redmi Note 12 หน้าจอ refresh ตัวนี้ 120 Hz ด้วยถือว่าสุดมากครับ อันนี้ 60 Hz นะสำหรับตัวนี้ก็คือมีของผมตอนนี้มีของอยู่นะครับแนะนำเลยให้รีบไปกดในการสั่งซื้อเลยครับ ผมว่าตัวนี้คือคุ้มจริง กับมือถืองบ 3,000 สเปคคือบอกเลยว่าจัดเต็มมาก ตัวนี้แรม4จิกกับ ROM 128 กล้องหลัง 50 ล้าน กับเจ้าตัว Realme 10T 5G มือถือที่ชิปคือดีมากครับ เล่นเกมบอกเลยว่าสุดมาก ชิปนี่ครับผมเปิดให้ดูเลยว่าชิปคือตัวไหนผม ซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้ROM คือดีจริงครับ มีการแบ่งหน้าจอ มีการใช้ Multi Window ก็ถือว่าดีมากครับ พีอัปเดตเป็นเวอร์ชัน Android 13 เป็นRealme UI 4.0 ด้วยผมตัวนี้เห็นไหมว่าเห็นไหม Dimensity 810 Octa Core กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 50 ล้าน ถือว่าสุดมากผม ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานดีมาก หน้าจอ Full HD Plus Frame Rate อยู่ที่ 90 Hz ครับ ถือว่าดีมากครับ อันนี้ frame rate อยู่ที่ 60 ครับ แต่พี่รู้สึกว่าสีสันหน้าจอของทั้ง 2 ตัวนี้ก็สีสันสวยนะผม เป็น Full HD ครับผมนี่ให้ดูเลย ครับ อันนี้ก็เป็น Full HD ครับ ซึ่งหน้าจอทั้ง 3 ตัวที่พีคัดมาก็คือเป็น Full HD Plus หมดเลยครับ สีสันบอกเลยว่า skin tone คือดีมากครับ ตัวนี้ Redmi Note 12 ก็คือได้ดีกรีตัวเดียวกับ Note 13 ครับ หน้าจอ refresh 120 Hz ซึ่งบอกเลยว่า touch ดีมากรองรับคลื่น 4G นะ อันนี้ 5G 5G ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นมือถือที่ครบมากครับ นี่ครับ หน้าจอสเปคนะครับ อันนี้ 120 Hz อันนี้ 90 Hz อันนี้ 60 Hz อันนี้หน้าจอ AMOLED อันนี้หน้าจอ AMOLED แต่ความจัดจ้านพี่รู้สึกว่า TCL หน้าจอมีความจัดจ้านมากครับ ขอชื่นชมเลยครับ นี่ ให้ดูครับว่า body ของเจ้าตัว Redmi Note 12 เป็นไงครับผมนี่ครับ อันนี้ body ครับผม สดๆให้ดูเลย ซึ่งพีผมจะแนบลิงก์ Note 13 ให้นะครับ ก็คุ้มเหมือนกันเลยผมตัวนี้ราคาไม่เกิน 5,000น่ะ ได้ตัว Android 14 ด้วยผม อันนี้พีอัปเดตเป็น Android 14 แล้วผมตัวคือ Hyper OS นะครับผม นี่ ถือว่าสวยครับ กล้องหน้าเจาะดูด้วย อันนี้คือเป็น body ที่พี่รู้สึกว่าสัมผัสคือดีมาก ของหมดเร็วมากผมตัวนี้เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์เผื่อมีของไปกดดูนะผมตัวนี้ กล้องคือดีมาก ชื่นชมเลยว่ากล้องหลัง 50 ล้าน กล้องหน้าผมตัวนี้ 13 ล้านเป็นเลนส์ตัว wide ด้วย ultra wide ที่มุมประมาณ 90 องศา ถือว่าดีมากครับ ขอชื่นชมเลย อันนี้สเปคบอกเลยว่าจัดเต็มจริงๆครับ กล้องหลัง 50 ล้าน body ก็มีความนี่ครับให้ดูเรียบหรูครับเรียบหรู นี่ให้ดู body ครับ ทั้ง 3 ตัวนี้ ซึ่งมันก็แล้วแต่แบรนด์คนชอบเนาะ ส่วนตัวก็สำหรับพีรู้สึกว่าสวยทั้ง 3 ครับ นี่ ทั้ง 3 ตัวนี้ก็สวยหมดเลยครับผมเรื่อง body ในการออกแบบแต่ละค่ายเนาะมาดูว่าเฮ้ยเรื่องตัวที่ใช้งานเรื่องกล้องเป็นไงบ้างพี่จะขอถ่ายกล้องที่เป็นมุมเดียวกันผม 50 ล้านให้ดูเลยว่าเป็นไงเนาะนี่ครับอันนี้ 50 ล้าน พี่จะขอจับโฟกัสในการถ่าย มุมเดียวกันนะผมตอนนี้นี่ครับ 50 ล้าน ก็ถือว่าโอเคครับผมนี่ครับ 50 ล้าน ของเจ้า Redmi ครับผมตัวนี้พี่จะขอถ่ายตัวนี้เหมือนกัน 50 ล้าน อันนี้พี่จะถ่ายเป็นตัวพิกเซลสูงนะครับผมนี่ครับเห็นว่า skin tone ของเจ้าตัว TCL สวยจริงครับ แล้วเก็บแสงดีมากกับ TCL ครับ Redmi ก็ดีครับผมมาดูของตัว Realme เนาะ ROM ก็ ROM ของ Oppo นั่นแหละครับนี่ครับ 50 ล้าน ทุกตัว 50 ล้านหมดครับ นี่ครับ ซึ่ง skin tone แล้วแต่คนชอบครับ อันนี้ก็สวย เอาตรงนั้นก็สวยพอๆกันครับผม ซึ่งมันก็แยกยากครับผมสำหรับกล้องหลังเนาะ ซึ่งพี่ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอครับ ในส่วนของลำโพงเนาะ ลำโพงเป็นลำโพง 1 ตัวครับ เสียงจะออกมาในแนวเดียวกันแล้วแหละ ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผมในเรื่องลำโพงนะครับ นี่ให้ดูเลย นี่ครับลำโพง พี่ขอทดสอบลำโพงให้ดูด้วยนะครับ เผื่อหลายคนอยากให้ดูลำโพงด้วยนี่ครับ มาดูว่าลำโพงเป็นไงบ้างครับ นี่ลำโพงของเจ้าตัว Redmi Note 12 ครับ
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system.
ก็จะไม่ผมเสียงก็อยู่แบบที่รับได้ครับผมเสียงเบสเสียงโอเค ครับ
Even when you feel low, you can still go.
อันนี้ ของเจ้าตัว TCL ครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
ก็ถือว่าเสียงดีครับผมพอกันเลย2ตัวนี้ครับผมมาดูของเจ้าตัว Realme ครับ
Still go, go.
Realme จะมีความ กังวานเสียงดี
Even when you feel low, you can still go.
มากเลยขอชื่นชม
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
ถือว่าเสียงคือดีมากครับผมในการชาร์จนะทั้งหมดสามารถชาร์จได้อย่างเพียงพอครับซึ่งพีครับผมใช้หัวชาร์จของตัว Ugreen ตัวนี้ครับผมเป็นในการ support ที่โคตร work ครับมี Type C 2 พอร์ตผม Type A 1 พอร์ตซึ่งพีพกพาไปใช้งานบอกเลยว่าตัวนี้คือ work มากครับกับหัวชาร์จของ Ugreen ครับซึ่งพีโคตรชอบเป็นหัวชาร์จน้ำหนักเบาแล้วก็พกพาง่ายครับ มีคนถามมาเยอะมากว่าใช้หัวชาร์จอะไรครับตอบตรงเลยว่า Ugreen ครับพีใช้เองรีวิวเองครับนี่ครับมาดูว่าเฮ้ยเรื่องเสียงเป็นไงบ้างครับผมมาดูว่าแล้วก็ให้ดูเรื่องเสียงถือว่าทั้ง3ตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอครับในการแบ่งหน้าจอผมทั้งหมดสามารถแบ่งหน้าจอผมในการใช้งานคือสามารถแบ่งได้เลยครับนี่ครับแบ่งหน้าจอ นะครับแบ่งหน้าจอนี่ครับแบ่งหน้าจอซึ่งทั้งหมดแบ่งหน้าจอได้เกือบทุกอันเลยถือว่าดีมากขอชื่นชมครับผมในการแบ่งหน้าจอครับซึ่งพีว้าวมากว่าเฮ้ยมันแบ่งหน้าจอได้ขนาดนี้เลยเหรอซึ่งพีรู้สึกว่า happy มากกับการแบ่งหน้าจอครับผมทั้ง3นี้คือแบ่งหน้าจอได้ feeling ใช้งานก็สูสีกันมากครับในการแบ่งหน้าจอนะผมที่พีใช้งานมาถือว่าโอเคมากครับเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็จบครบกับราคาเนี่ยนะผมสำหรับนี้พีเพขอจบคลิปในการรีวิวครับผมเปรียบเทียบทั้ง3ตัวกับความน่าใช้กับราคา3ไม่เกิน 3,000 ที่พีซื้อมาบางตัวของอาจจะหมดพี่ขออภัยจริงๆผมพี่จะขอแนบลิงก์ตัวที่มีของหรือว่าตัวที่คุ้มสุดคุ้มด้านล่างคลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ